ลองสอบดูเถอะก็เพราะรักนั่นแหละจึงชวนเธอหนีไปตายก็เพราะชอบนั่นแหละจึงชวนคุณไปปล้นด้วยกันก็เพราะไว้วางใจนั่นเองจึงชวนร่วมกันในทางทุจริตแล้วผลที่สุดคนเราต้องเสียใจเพราะคำชวนของคนรักช้ำใจเพราะการชักของคนชอบหลงแต่ว่าเขารักรักรักผลที่สุดต้องติดคุกติดตารางจนกระทั่งตกนรกอเวจีนับไม่ถ้วนแล้ว วันนี้ผมขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาที่จุดชมวิวกิ่วลมนะครับเป็นจุดที่อยู่ระหว่างอำเภอปายและก็ปางมะผ้านะถ้าใครมาเที่ยวปายนะครับขึ้นมาจากปายเนี่ยไปทางเข้าแม่ฮ่องสอนเนาะประมาณสักยี่สิบกว่าโลนะครับก็จะถึงจุดชมวิวจุดนี้เนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนื่องจากว่า ในปายเนี่ยนะตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะก็เลยหนีออกมาตรงนี้นะครับก็เยอะเหมือนกัน <laughs> นะ อี พี ที่แล้วนะครับก็พูดถึงลักษณะของคนพาลห้าลักษณะนะที่ดาบสได้ คือขยะแขยงอ่ะนะครับก็มีห้าลักษณะคือหนึ่งคนพาลชอบชักนำในทางผิดนะสองคนพาลชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระสามคนพาลเห็นผิดเป็นชอบสี่คนพาลแม้พูดดีๆก็โกรธนะครับห้าคนพาลเนี่ยไม่รับรู้ระเบียบวินัยนะครับแล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยผมอ่านไปถึงว่า ขอให้เรามาลองวิจารณ์ข้อสังเกตของท่านดาบสดูบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคนพาลลักษณะที่หนึ่งนะครับ บาลีว่าอะนะยังนยติทุมเมโทคนพาลชอบชักนำในทางผิด จุดแรกท่านดาบสให้สังเกตการชักนำของเขาก็คือดูการดูการชักนำของเขานะครับว่าเขาชักนำเราไปทางไหนส่วนฐานะและเจตนาของเขาไม่สู้สำคัญนักนะหมายความว่าไงหมายความว่าก็ดูที่การชักนำเป็นเป็นตัวต้นนะครับไม่ดูว่าฐานะหรือว่าเจตนาของเขาเนี่ยเป็นยังไง นะ ส่วนฐานะและเจตนาของเขาไม่สู้สำคัญนักเอาเป็นเกณฑ์พิสูจน์แน่นอนไม่ได้อย่าลืมว่าคนที่เป็นพาลนั้นเขาเกิดความวิปริตขึ้นในทางสมองและจิตใจของเขาเท่านั้น เขาเกิดมีความเห็นโน้มเอียงไปในทางเสียส่วนความสัมพันธ์กับเราอาจเป็นอะไรกันก็ได้ อาจเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้บังคับบัญชาและอาจอยู่ในฐานะใดๆก็ได้ชั้นที่สุดแม้แต่เป็นพระเป็นสงฆ์ก็อาจเป็นไปได้อืม เหมือนคืออย่าดูฐานะนะอย่าดูฐานะ เหมือนโรคติดต่อเรื้อรังนั่นแหละมันอาจเกิดขึ้นที่ใครก็ได้ผู้ที่เป็นโรคติดต่อแล้วเขาก็ยังคงเป็นอะไรอะไรกับเราอยู่ไม่ได้ขาดกันและอาจเป็นแน่นอนไม่ได้ว่าคนที่อยู่ในฐานะตำแหน่งใดจะเป็นโรคชนิดใดคือโรคคนพาลเนี่ยนะไม่ว่าใครอยู่ในฐานะใดนะเป็นพ่อเป็นแม่เป็น ครูบาอาจารย์เป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะก็สามารถเป็นโรคคนพาลได้แม้แต่ตัวเราเองถูกไหมเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะสังเกตว่าใครเป็นพาลหรือไม่จะสังเกตจากฐานะของผู้นั้นทีเดียวหาได้ไหมเข้าใจคำนี้เนาะหาได้ไหมก็คือเหมือนแบบไม่ได้อะ จุดแรกที่จะสังเกตคือการชักนำคนอื่นๆไปในทางใดแล้วเอาการชักนำของเขานั่นแหละวินิจฉัยตัวเขาเองคนพาลเนี่ยชักนำคนไปในทางไหนก็คือเป็นเครื่องสะท้อนว่าเขาเป็นพาลหรือไม่เนาะที่ว่าชักนำนั้นถ้าจะพูดให้กระจ่างต้องแยกเป็นสองประเด็นคือการชักกับการนำ นะการชักหมายถึงการจูงใจ หรือชวนให้ทำไปตามผู้ชักต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าได้ขยายความไว้ในเรื่องเรือนชั้นนอกชั้นในอ๋ออันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งของท่านอาจารย์ปิ่นนะครับ อย่างที่ข้าพเจ้าได้ขยายความไว้ในเรื่องเรือนชั้นในชั้นนอกไม่ใช่ชั้นนอกชั้นในนะ แล้วว่าการชวนมีสามอย่างคือชักชวนนะอย่างคนเสมอกันชวนกันเรียกชักชวนเชิญชวนนะอย่างผู้น้อยชวนผู้ใหญ่นะชี้ชวนนะก็คืออย่างผู้ใหญ่ชวนผู้น้อย นะครับการชักจูงเหล่านี้อาจแสดงออกในทางใดก็ได้เช่นคนไปนั่งชวนนอนชวนกันตรงๆก็ตามจะพูดดังๆหรือกระซิบกระซาบกันก็ตาม อาจสั่งคนมาประชุมกันแล้วไปยืนชวนเอาชวนเอาก็ได้พูดทางวิทยุกระจายเสียงก็ได้พูดทางโทรภาพก็ได้หรือไม่อาจออกเป็นคำประกาศคำแถลงการคำชี้แจงคำสั่งข้อเสนอได้ทั้งนั้น อย่างผมทำคลิปก็ถือเป็นการชักชวนถูกไหมฮะ เนาะเพราะชวนทางใดก็ได้นี่นะ พิมพ์ใบปลิวโฆษณาหาเสียงติดเกลื่อนตามถนนหนทางก็มีหรือจะออกหนังสือรายวันรายเดือนก็ได้อยู่ในเรื่องของการชวนทั้งนั้น แม้ข้าพเจ้าแต่งหนังสือเล่มนี้ออกให้ประชาชนอ่านก็เป็นการชวนเหมือนกัน และขณะนี้เองตัวท่านก็กำลังถูกข้าพเจ้าชวนอยู่ตลอดเวลานี่เรื่องชักเออนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเป็นเหตุเป็นผลนะตรงนี้ผมอันนี้อันนี้เกิดความคิดขึ้นทันทีเลยว่า นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึง แนะนำกันว่าจงระวังการเสพสื่อ นะจงระวังการเสพสื่อเพราะว่าการเสพสื่อก็เป็นการถูกชักนำลักษณะหนึ่งเนาะมันเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องการคบคนพาลเลยถูกป่ะถ้าเราเสพสื่อพาลนะเราเสพช่องที่พาลหรือเพจที่พาลหรือคอนเทนต์พันพาล นี่ก็คือการที่เราอาเสวนเออการการที่เราไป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 คบคนพาลแล้วมันผิดมงคลเพราะฉะนั้นถ้าเราเสพอะไรที่มันไม่ใช่มันพังตั้งแต่ต้นถูกไหมเอออันนี้น่าคิดเนาะ นี่เรื่องชักนะ ส่วนนำคือทำให้ดูนะการนำเนี่ยนะคือทำให้ดูทำตัวอย่างให้เราเห็นเช่นเขาทำตัวเป็นโจรให้เราดูทำตัวเป็นนักเลงให้เราดูทำตัวเป็นสุภาพชนให้เราดูขยันให้เราดูทำความดีให้เราดูทำความชั่วความเลวให้เราดูการกระทำของเขานั่นแหละคือการทำนี่เรื่องนำ นะก็คือ ชักคือการเหมือนกับว่าเหมือนเป็นการพูดนะแต่นำคือการทำให้ดูนะครับ อืมดีนะความหมายชัดเจนมากเลย ดูคนให้ดูที่การชักนำของเขานะแต่การดูการชักนำของคนอื่นจะเอาเจตนาของเขาเป็นเกณฑ์ไม่แน่เสมอไป เช่นจะถือว่าเขาชวนเราด้วยความรักความหวังดีหรือไม่ชวนเราด้วยความเกลียดชังมุ่งร้ายเราหรืออย่างไร เอาเป็นแน่ไม่ได้คนที่เป็นโรคเรื้อนกุดถังเต็มตัวนะครับโรคเรื้อนกุดถังก็คือโรคชนิดหนึ่งนะโรคเรื้อนนะนะ เขาอาจชวนเรากินข้าวร่วมกับเขาด้วยความรักและหวังดีต่อเราอย่างจริงใจก็ได้ความรักกับโรคมันคนละเรื่องกันความหวังดีกับความเป็นพาลก็เป็นคนละเรื่องเหมือนกันเนาะพระเจ้าอาชาติศัตรูหลงลมพระเทวทัตก็เพราะดูการชักนำไม่เป็นนี่แหละพระเทวทัตเป็นพระโกนผมโกนหนวดครองตัวอย่างพระเจ้าชายอาชาติศัตรูก็ปลงพระทัยสนิทว่าก็ปลงพระทัยสนิทว่านะหมายความว่าก็เชื่อสนิท เมื่อเป็นพระแล้วก็คงจะไม่เป็นพาลหานึกเฉลียวพระทัยไม่ว่าธรรมดาโรคร้ายนั้นมันอาจเกิดขึ้นในตัวของใครก็ได้เทวทัตซ่อนความเป็นพาลไว้เต็มตัวพระองค์ก็ไม่ทรงทราบคำชักชวนของพระเทวทัตก็ดูประหนึ่งว่าเต็มไปด้วยความหวังดีต่อพระองค์เสียจริงๆพระเทวทัตทูลเจ้าชายว่าจะสนับสนุนให้พระองค์เป็นพระราชาให้ได้ครองราชย์ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตผลที่สุดพระเจ้าอชาตศัตรูก็หลงลมหลงลมปากนะจึงปลงพระชนพระบิดาเสียเสร็จแล้วความหายนะร้อนรนก็ประดังกันเข้ามา นี่แหละที่ว่าเจตนาของผู้ชวนนั้นจะเอาแน่ไม่ได้ ลองสอบดูเถอะก็เพราะรักนั่นแหละจึงชวนเธอหนีไปตายก็เพราะชอบนั่นแหละจึงชวนคุณไปปล้นด้วยกันก็เพราะไว้วางใจนั่นเองจึงชวนร่วมกันในทางทุจริตแล้วผลที่สุดคนเราต้องเสียใจเพราะคำชวนของคนรักช้ำใจเพราะการชักของคนชอบหลงแต่ว่าเขารักรักรักผลที่สุดต้องติดคุกติดตารางจนกระทั่งตกนรกอเวจีนับไม่ถ้วนแล้ว นะครับ เขารักเราจริงแต่เขามีโรคร้ายในตัวการวินิจฉัยการชักนำของคนจะให้แน่ต้องเอาทางที่เขาชักนำเป็นเกณฑ์ และเอาชีวิตจิตใจของเราเป็นเครื่องวัดคือต้องตั้งหลักไว้ก่อนว่าหนทางมีอยู่สองสายทางดีกับทางเสียทีนี้พิจารณาดูว่าที่เขาชักนำเรานั้นเขาชักนำไปในทางใดทางดีหรือทางเสีย คอยสังเกตดูให้ดีหมายความว่าถ้าเราทำตามที่ที่เขาชักนำชีวิตจิตใจของเราจะดีขึ้นหรือจะเสื่อมเสียลงไปดูกันตรงนี้ นะก็คือพูดง่ายๆเลยนะครับ เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ไม่ได้เลยเอาแต่ว่าความดีความไม่ดีนี่แหละมาเป็นเกณฑ์ เนาะ คือจะสถานะใดจะรักจะชอบพอการจะอะไรแค่ไหนนะคนพาลชักนำเราไปเราต้องมีปัญญาพิจารณาว่าเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยมันมีความเสื่อมความเสียหรือว่ามันมีความดีงามเกิดขึ้นเนาะมันดูกันตรงนี้นะครับถ้าผู้ใดชวนเราไปทางเสียให้พึงรู้เถอะว่าเขาผู้นั้นเป็นคนพาลอาจมีสันดานเป็นพาลจริงๆหรือเพียงแต่โรคพาลของเขากำเริบขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวก็เป็นได้แต่พาลน่ะพาลแน่นอน นะครับอันนี้ก็คุณสมบัติแรกของคนพาลเนาะ อี พี นี้สั้นๆนะครับ ย้ำอีกครั้งแล้วกันนะสรุปเนาะทั้งหมดนะห้าคุณสมบัติคุณสมบัติแรกเลยคือคนพาลชอบชักนำในทางผิดนะครับก็หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ